สวัสดีครับ ผมบุชนะครับจากบริษัท W Design and Construction ครับ เราเป็นบริษัทที่ทำงานรับเหมาต่อเติมโดยเฉพาะนะครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมไซต์งานของบริษัทเราครับ ก็ดำเนินการก่อสร้างมาประมาณ 80-90% แล้วนะครับ ก็ใกล้ที่จะส่งมอบงานแล้ว น่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณ 2 สัปดาห์นะครับในการเก็บงาน มีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะจากคลิปก่อนนะครับ โอเค ในส่วนของหน้าบ้านเราก็ทำการรื้อกระเบื้องไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีทีมจัดสวนของทางเจ้าของบ้านเนี่ย ก็จะเข้ามาทำการจัดสวนบริเวณนี้นะครับ ก็ไม่อยากให้พื้นเสียหาย เราก็เลยเดี๋ยวค่อยมาเก็บงานกันตอนสุดท้ายนะครับ หลังนี้ก็ต้องบอกว่ามีงานที่บานปลายเพิ่มขึ้นนะครับ ที่ทางเจ้าของบ้านต้องการทำจากงานต่อเติมก็กลายเป็นงานรีโนเวทไปด้วยนะครับ ในบ้านก็มี ห้องน้ำมีห้องอะไรเงี้ยครับ ปูกระเบื้องเพิ่มทั้งห้องเลย แล้วก็ มีทาสีบ้านรอบบ้านเลยชั้น 1 ชั้น 2 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็มีการรื้อหน้าบ้านไปด้วย ตอนแรกของเดิมตรงเนี้ยจะเป็นบ่อปลา ก็จะมีเป็นบ่อปลาคอนกรีตเลย ก็มีการเทพื้นไว้ค่อนข้างหนา แล้วก็ทำการรื้อบริเวณนี้ออกไปให้หมดที่เป็นคอนกรีต แล้วก็ถมดินเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขามีการดิวทีมจัดสวนไว้เข้ามาทำงานต่อจากเรานะครับ หน้าบ้านพื้นหน้าบ้านเนี่ยก็รื้อเดี๋ยวเปลี่ยนผิวกระเบื้องใหม่ ซึ่งกระเบื้องหน้าบ้านเนี่ยรื้อง่ายมาก เพราะว่าคิดว่าน่าจะปูด้วยวิธีการปูแบบขุยหนูนะครับ พอสกัดปั๊บก็ร่อนร่อนร่อนหมดเลย อันนี้ก็เป็นชานหน้าบ้านก็เราก็จะปูกันใหม่ นะครับ ในส่วนนี้เป็นพื้น on ground ในส่วนนี้เป็นพื้นที่อยู่บนโครงสร้างของตัวบ้าน เวลาเราจบงานพื้นไม้เทียม ถ้าเราต้องการทำพื้นไม้เทียมให้อยู่ระดับเดียวกับบันไดหน้าบ้านขั้นนี้ที่ผมยืนอยู่ เราก็จะต้องมีการเว้นร่องจอยนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นอนาคต มันก็จะทรุดแบบนี้นะครับ แต่เดิมตรงนี้ที่ผมยืนอยู่บนพื้นไม้เทียมเนี่ย ระดับจะเท่ากันกับพื้นบันไดตรงนี้นะครับ แต่ว่าพอผ่านวันเวลาไปพื้นตรงนี้มันทรุดเนาะ มันก็เลย เกิดระดับที่ต่างกัน ระดับที่มันต่างกันน้อยๆแบบนี้นะครับ บางทีเราเดิน เข้าเดินออกเนี่ยมันจะสะดุดได้ง่ายนะครับ ก็แนะนำว่า แบ่งร่องจอยไปเลยนะครับ เก็บงานด้วยการโรยหินหรือไงก็ว่ากันไปประมาณนี้ครับ โอเค ด้านหลังผมก็เป็นไม้ไผ่ที่เราเตรียมไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการทาสีรอบบ้าน เราไม่สามารถใช้นั่งร้านที่เป็นโครงสร้างเหล็กได้นะครับ เพราะว่ารอบบ้านก็จะมีต้นไม้มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ มันไม่ค่อยสะดวก เราก็เลยต้องสั่ง ไม้ไผ่เนี่ยนะครับ เข้ามาผูกเป็นนั่งร้านรอบบ้านไปประมาณนี้ เดี๋ยวทีมช่างสีก็จะเข้ามาทำงานทาสีเก็บงานรอบบ้านเนี่ย ก็น่าใช้เวลาสักประมาณ 2 สัปดาห์ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันดีกว่านะครับ ในส่วนงานหลักๆที่เราทำก็คืองานต่อเติมนั่นเองครับ ในส่วนของงานต่อเติมก็เริ่มจากพื้นที่ตรงนี้เป็นต้นไป ก็มีการทำโครงสร้างพื้นลงเสาเข็มไมโครพายมีคานคอดินนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นต่างระดับนะครับ ของเดิมตรงนี้จะค่อนข้างต่างระดับ ส่วนต่อเติมคือบริเวณนี้ อันนี้คือของเดิมนะครับ แต่ว่าเรามีการปรับพื้นให้ slope ไป เพราะว่า เผื่ออนาคตในเรื่องของการใช้ รถวีลแชร์ก็จะได้ใช้งานค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็ทำเป็นพื้นที่ slope ไปปูกระเบื้องโดยรอบเลยนะครับ ส่วนในการจบกระเบื้องเนี่ยก็ใช้เป็นคิ้วอลูมิเนียมแบบโค้งที่นี่เจ้าของบ้านไม่ชอบมุมเหลี่ยม ก็เลยต้องใช้ คิ้วแบบโค้งทั้งหมดเลย แล้วก็ไล่มาถึงบริเวณนี้ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ทำ slope เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกเลยว่าเผื่อเข็นวีลแชร์ ก็จะมีเคาน์เตอร์บริเวณนี้ อันนี้ก็ทำแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทำความสะอาดกัน อันนี้เดี๋ยวไว้ผมรีวิวให้ฟังนะครับ ก็จะมีการซ่อนตัวปั๊มน้ำไว้ใต้เคาน์เตอร์ ซักล้างบริเวณนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีฐานวางแท้งน้ำโอเคในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องที่เราต่อเติมลองเข้ามาดูกัน ก็จะมีงานต่อเติมห้องนะครับ หลังบ้านตลอดแนวเลย แล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำ maid บริเวณนี้ บริเวณนี้จะเป็นห้องเก็บของเก่า ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ จริงๆจะมีห้องน้ำแค่ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เนี่ยเราทำเพิ่ม ก็มีการก่อผนัง แล้วก็ปรับระดับพื้นใหม่นะครับ ก็ทำเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำ ในส่วนนี้ก็จะใช้เป็นพื้นที่อาบน้ำนะครับ ก็ทิ้ง ระบบไฟฟ้าไว้เผื่อว่าติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ เอาไว้ใช้อาบน้ำ แยกโซนอาบน้ำกับ ชักโครกไว้นะครับ เผื่อว่าใช้งานร่วมกัน2ท่านได้นะครับ ก็ปูกระเบื้องใหม่ รอบห้องเลยนะครับ เปลี่ยนชุดอลูมิเนียมใหม่ เรียกง่ายว่า renovate ห้องนี้ใหม่หมดเลย ก็จะเหลือพื้นที่เก็บของเล็กน้อยในบริเวณนี้นะครับ ระบบไฟเราก็ทำใหม่เหมือนกันนะครับ ไฟฟ้าที่ใช้ภายในหรือว่าไฟกิ่งภายนอกนะครับ ก็จะมีสวิตช์ให้อยู่บริเวณนี้ ในส่วนของประตูที่นี่เราใช้เป็นอลูมิเนียมบานปิดนะครับ เป็นบานทึบ ก็จะเป็นลอนลูกฟูกนะครับ ภาษาช่างเขาเรียกกันว่าลอนลูกฟูกเนาะ ในส่วนของประตูบานทึบ ก็จะมีในห้องน้ำ2ห้อง แล้วก็ประตูที่เข้าไปภายในบ้านชุดนี้นะครับ เราใช้เป็นบานทึบเหมือนกันเลย เป็นอลูมิเนียมบานทึบสีขาวนะครับ ในส่วนของบานที่มันเป็นบานทึบเนี่ย เราก็ใช้เป็นอลูมิเนียมแทนกระจกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนลอนลูกฟูก ก็จะเป็นลอนหน้า4นิ้วต่อกัน ก็จะได้ในเรื่องของความคงทน ทนต่อน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของปลวกต่างๆนานาเลย แต่ว่าราคาอาจจะค่อนข้างสูงกว่า บานที่เป็น UPVC ทั่วไปนิดนึง ในส่วนของห้องนี้ของเดิมเนี่ยจะเป็นห้องครัว ก็จะมีชุดครัวของเดิมอยู่ เราก็ทำการรื้อออก แล้วก็ปูกระเบื้องผนังใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนแปลงห้องนี้ให้กลายเป็นห้องเก็บของ แต่ว่าทางเจ้าของบ้านก็จะใช้อเนกประสงค์นั่นแหละครับ ก็คือใช้เก็บของบ้างใช้นอนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำการรื้อทุกสิ่งทุกอย่างออก พื้นก็ปูใหม่หมดเลยเช่นกัน ในส่วนตรงนี้จะเป็นงานที่เพิ่มขึ้นมาจากสัญญาเรานะครับ โอเค ประมาณนี้ ในตอนที่รื้อก็ต้องบอกว่าของเดิมเนี่ยจริงๆเราตั้งใจว่าจะปูกระเบื้องแค่2ด้าน ด้านที่เราทำการรื้อเคาน์เตอร์เดิมมันเป็นตัว L นะครับกะว่าจะรื้อเคาน์เตอร์ออกแล้วก็ปูกระเบื้องขึ้นมาใหม่2ด้าน แต่ว่าพอเรารื้อแล้วเนี่ยรู้สึกว่ากระเบื้องมันค่อนข้างร่อนนะครับพอเช็คด้านอื่นๆเนี่ยก็เหมือนกันเลย คือเขามีการปิดผิวกระเบื้องไปบนปูนที่เป็นปูนที่ skim แล้วนะครับที่เตรียมจะทาสีแล้ว พอเรารื้อเนี่ยมันก็ร่อนออกมาค่อนข้างง่าย จริงๆกระเบื้องเนี่ยควรติดเข้ากับผนังที่เป็นผนังปูนดิบ หรือเป็นผนังปูนใหม่ที่กรีดหน้าลายไว้อันนี้จะยึดเกาะได้ดีมาก พอเป็นผนังที่ skim ผิว หรือผนังที่ทาสีไปแล้วเนี่ยมันจะมีชั้นเหมือนเป็นชั้นฟิล์มอยู่อีกหนึ่งชั้นนะครับ ถ้าชั้นที่เราทำฉาบผิวบางเนี่ยมันหลุดร่อนเนี่ยกระเบื้องมันก็จะร่อนตามนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำเราก็ต้องทำการสกัดผิวผนังใหม่ แล้วก็ฉาบปูนเข้าไปใหม่ก่อนที่จะปิดผิวกระเบื้องเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้เคาน์เตอร์ครัวเราก็ทำการติดตั้ง ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ protection ไว้ก็ไม่อยากให้เป็นรอยนะครับ ก็ที่เนี่ยใช้เป็นเคาน์เตอร์ปูน แต่ว่า top เคาน์เตอร์เป็นหินแกรนิต แล้วก็สเปคตามที่ลูกค้าต้องการเลย คือลูกค้าต้องการบัวแค่ 5 เซนขอบโค้งมน อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้จบงานเดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่ง มันก็จะมี detail ในขอบมุมอะไรเงี้ยต่างๆนานา สังเกตว่าห้องที่เราต่อเติมเราปูกระเบื้องผนังทุกด้านเลยนะครับ ก็ลูกค้าก็ค่อนข้างจัดเต็มนิดนึง ข้อเสียก็คือ ในส่วนของรอยต่อเนี่ยก็อาจจะเกิดรอย crack ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเก็บงานก็ต้องใช้เป็น PU แทนการยาแนวนะครับ ไม่งั้นยาแนวก็จะหลุดล่อน ตามมุม เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ลองสังเกตตามมุมนะครับ รอยต่อเห็นไหมมันก็จะ crack ได้นะ ในส่วนเนี้ย เราก็จะต้องใช้เป็นประเภท sealant ที่เป็น PU ที่มันมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ ยิงปิดเข้าไป ถ้าใช้ยาแนวก็จะแตกนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บงานก่อนที่จะส่งมอบงานนะครับ แต่ว่าการปูกระเบื้องปิดผนังรอบด้านแบบนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถทำความสะอาดได้ง่าย นะครับ ก็แบบเช็ดถูได้ง่ายเลย แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบการปูกระเบื้องปิดผนังแบบนี้รอบห้องนะครับ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องอัปเกรดในเรื่องของสี เกรดของสีก็จะต้องดูไปตามรุ่นนะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นอาจจะมีเกรดสีที่ไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นที่เนื้อด้าน แล้วก็อันเนี้ยก็จะใช้กันทั่วทุกโครงการเลยนะครับ ผิวด้าน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นผิวเนียน ผิวเนียนเนี่ยก็ให้นึกถึงเปลือกไข่ จะลักษณะประมาณนั้น มีความซาตินนิดๆ ต่อมาก็จะเป็นผิวกึ่งเงานะครับ แล้วก็จะเป็นผิวเงาไปเลย ผิวเงาไปเลยเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำถ้าผนัง ไม่เรียบจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่โครงการเขาก็มักจะทาสีด้านไว้ให้เรา เพราะว่าบางทีผนังอาจจะไม่ได้เรียบมากเวลาโดนแสงแดดแล้วมันจะเห็นความเป็นคลื่นของผนังอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้เราก็ต้องว่ากันไปตามหน้างานนะในการเลือกใช้สี แต่ว่าถ้าไม่อยากทำความสะอาดบ่อยๆ ก็อาจจะต้องใช้ผิวที่เป็นกึ่งเงา เนาะอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เวลาเกิดฝุ่นมันสามารถเช็ดได้ แต่ถ้าเป็นผิวด้านเนี่ยเวลาเกิดฝุ่นเราเช็ดไปยังไงมันก็ดำแต่ถ้าปิดกระเบื้องก็จะ work ที่สุดเลยก็คือยังไงก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ โอเคในช่วงนี้ก็ช่างก็จะทำการติดตั้ง ชุดอลูมิเนียมนะครับก็เหลือติดตั้งอยู่อีกแค่ไม่กี่ชุดนะครับแล้วก็ เป็นในส่วนของงานเก็บ กระเบื้องต่างๆ พอหลังจากที่เราติดตั้งอลูมิเนียมเนี่ยเราก็จะต้องมีการเก็บงานกระเบื้องก็อีกแค่สักประมาณ 10 ถึง 15% แล้วก็งานสีรอบบ้านแต่งานรอบบ้านเนี่ยมันเป็นงานที่เพิ่มมาจากสัญญานะครับเป็นงาน renovate สีรอบบ้านเลยอีกสักประมาณ 2-3 สัปดาห์ไม่เกินนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะครับอาจจะเหลือแค่ในส่วนของพื้นกระเบื้องโรงจอดรถเนาะเพราะว่าเราต้องรอให้ทีมจัดสวนเนี่ยเข้ามาเก็บงานจัดสวนอะไรต่างๆให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เขาจัดสวนเขาต้องมีหินมากองเป็นตันๆเลยไม่งั้นผิวกระเบื้องเสียหายกันแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทำการตกลงคุยกับทางเจ้าของบ้านไว้แล้วประมาณนี้นะครับโดยรวมถ้ายังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับคลิปหน้าก็น่าจะเป็นตอนที่เราส่งมอบงานกันแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากต่อเติมบ้านสามารถทักมาสอบถามพูดคุยกับทาง Admin ได้เลยนะครับหรือใครที่อยากทราบราคาเราจะมีราคาบอกที่หน้าเว็บไซต์ก็ลองเข้าไปดูราคาที่หน้าเว็บไซต์ได้แล้วก็จะแบ่งไว้เป็นหมวดหมู่เลยนะครับทั้งหลังคาโรงจอดรถ การต่อเติมห้องครัวที่เป็นทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวบ้านแฝดหรือว่าการต่อเติมห้องอเนกประสงค์ ใครที่อยากต่อเติมห้องซักรีดก็ใช้แพ็กเกจห้องอเนกประสงค์หรือใครที่อยากทำห้องอเนกประสงค์และมีห้องน้ำในตัวก็ใช้แพ็กเกจห้องอเนกประสงค์แล้วก็ค่อยไป add on สิ่งอื่นๆเพิ่มในใบเสนอราคาเอานะครับก็จะประมาณนี้ก็อาจจะต้องมีการประเมินหน้างานกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะต้องดูเป็นเคส by เคสนะครับในเรื่องของราคาแต่ว่าถ้าต้องการใช้พื้นที่หรือว่าใช้ฟังก์ชันเท่ากับแพ็กเกจเลยก็จะอยู่ที่ราคานั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ VAT อีกนิดหน่อยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องจ่ายภาษีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับก็จะมีการบวก VAT เพิ่มไปอีก 7% นะครับ ก็ไม่อยากให้มองที่ราคาเป็นหลักนะครับในการตัดสินใจต่อเติมบ้านหรือสร้างบ้านอะไรก็แล้วแต่ให้ดูที่คุณภาพของวัสดุของการทำงานความพิถีพิถันในการทำงานหรือว่าความรับผิดชอบความน่าเชื่อถือต่างๆนานามันก็มีหลายเหตุผลที่เอามาประกอบกันในการตัดสินใจนะครับอย่ามองที่ราคาแล้วตัดสินใจเพราะว่าบางทีเนี่ยก็จะเกิดปัญหาตามมาในอนาคตได้นะครับอย่างบริษัทเราเนี่ยเราทำงานก็เน้นที่ว่าลูกค้าใช้ได้ระยะยาว ไม่ต้องเจอปัญหาเรื่องการทรุดตัวในทุกๆหน้างานที่เป็นการต่อเติมห้องเราลงไมโครไพทุกที่นะครับแล้วก็ทำอยู่บนพื้นฐานโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับก็จะมีฐานรากมีคานคอดินเหมือนการที่เราสร้างบ้านทั่วไปเลยนะครับก็แข็งแรงแน่นอนปลอดภัยถ้าไงก็ต้องฝากบริษัทเราไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ